สวัสดีครับ ผมชื่อกำธรจุ้ยหมื่นไวยครับ ก็ ตอนนี้ทำงานเป็น control เป็นเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุอยู่ FM 87.75 เมกะเฮิรตซ์ ครับ ก็ได้รู้จักผลิตภัณฑ์โกเรจินนะครับ แล้วก็ได้ลองทดลองทานดู ก็รู้สึกว่า มีผลนะครับ ก็คือปกติเป็นโรคภูมิแพ้ก็คือมีผลแล้วก็ ทำให้ หลับสบายหลับลึกตื่นมาก็รู้สึกสดชื่น ก็เลยรู้สึกสนใจก็เลยลอง เข้ามาสนใจทำธุรกิจตรงนี้นะครับ มั่นใจว่าสินค้าตัวนี้ คือหลายต่อหลายท่านก็ได้ทดลองใช้แล้วก็ดีนะครับแม้แต่ตัวผมเองก็คิดว่าดีนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าทุกคนที่ได้รับฟังหรือว่าได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ ถ้าลองทานดูแล้วก็ ลองทดลองใช้ดู แล้วก็ลองมาทำธุรกิจกับบริษัท ดีเน็ทเวิร์คดูก็คิดว่าน่าจะประสบผลสำเร็จได้ครับ ก็อยากจะเชิญชวน นะครับ เชิญชวนทุกท่านที่ ยังไม่ได้เข้ามารู้จักกับ ผลิตภัณฑ์ของโกเรจินจากบริษัทดีเน็ทเวิร์คก็อยากจะให้ ลองเปิดใจดูนะครับ ลองมาหันมาลอง ทำธุรกิจร่วมกับบริษัทดีเน็ทเวิร์คดูนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับ ก็ ท่านผู้ฟังอาจจะรู้จักแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจมา ร่วมทำธุรกิจกับบริษัทดีเน็ทเวิร์คนะครับ แล้วท่านจะรู้ว่า มันดีอย่างไรนะครับ
แม้ว่าเธอไม่เลือกอะไร เหลือเพียงหัวใจ ดวงนี้ก็เพียงพอแล้ว เราไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมจำนน คนทุกคนอยู่เหนือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ วันนี้มันจะเป็นยังไงต้องไม่ ยอมแพ้